หว่ามก๋อนะคะยังคงส่งผลกระทบทำให้หลายพื้นที่นั้นเกิดน้ำท่วมสูงค่ะอย่างที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะเรือประมงเนี่ยถูกพายุพัดถล่มล่มกลางทะเลแหลมผักเบี้ยจนทำให้ลูกเรือสูญหายถึงสองคนค่ะ นี่คือสภาพเรือประมงขนาด สิบสอง เมตรหลังล่มกลางทะเลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะห่างจากชายฝั่งประมาณ สอง กิโลเมตรภาพที่เห็นก็คือส่วนหัวของเรือประมงนะคะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเพียงนิดเดียวและลูกเรือสูญหาย ห้า คนเจ้าหน้าที่ระดมกำลังนำเรือออกช่วยเหลือจนสามารถช่วยเหลือได้ สาม คนค่ะ ส่วนนี้คือสภาพน้ำท่วมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลจะเห็นว่าน้ำไหลเชี่ยวนะคะถนนหลายสายนั้นถูกน้ำท่วมสูงโรงเรียนอนุบาลเมืองสตูลสั่งปิดอย่างไม่มีกำหนดค่ะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า สี่พัน ครัวเรือนแล้วก็ต้องขนย้ายสิ่งของไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยล่าสุดจังหวัดประกาศให้พื้นที่ ห้า อำเภอประกอบด้วยอำเภอระงู ควนกาหลง ท่าแพ ควนโดน และอำเภอเมืองเป็นเขตประสบภัยพิบัติแล้วค่ะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดระยองนะคะระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเขตเทศบาลตำบลทับมาเนื่องจากน้ำจากอำเภอปลวกแดงและนิคมพัฒนาไหลเข้ามาสมทบถนนหลายสายนะคะถูกน้ำท่วมสูงจนรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้เลยค่ะโดยเฉพาะที่สำนักงานทางหลวงชนบทน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตรชาวบ้านเร่งขนย้ายสิ่งของไปอยู่ในที่ปลอดภัย และความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีล่าสุดพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนภายในซอยชัยพรวิถี สิบเก้า ตำบลหนองปรือผู้เห็นเหตุการณ์บอกนะคะว่าขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยออกไปหาปลาที่บริเวณฝายกั้นน้ำตำบลหนองปลาไหลมีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะทำให้น้ำไหลแรงผู้ตายเนี่ยพยายามที่จะว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งแต่ว่าถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดจมหายไป ขณะที่จังหวัดตากนะคะเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนทำให้น้ำป่าจากดอยมูเซอร์ไหลหลากเข้าท่วมตำบลหนองฟ้าอำเภอบ้านตากบางจุดระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรพื้นที่ทางการเกษตรถูกน้ำท่วมกว่า หนึ่งพัน ไร่ค่ะ และก็มีรายงานนะคะว่าขณะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำหว่ามก๋อก็ได้เคลื่อนไปที่พม่าแล้วนะคะจะทำให้ทางภาคอีสานภาคเดียวเท่านั้นนะคะที่มีฝนนั้นตกลดลงนอกเหนือจากนั้นทั้งภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคเหนือฝนยังตกหนักเหมือนเดิมค่ะ